สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธยาพรเนชรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังมากมายอีกเช่นเคยค่ะ เรื่องราวแรกนะคะ เกี่ยวกับทางด้านของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยได้มอบนโยบายในการทำงานสามข้อดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ขอให้ทำแผนการรับ Register เพื่อที่จะคัดหนึ่งครอบครัวหนึ่ง Soft Power One Family One Soft Power หรือว่า โอ เอฟ โอ เอส ให้ได้เร็วที่สุดนะคะ โดยแยกความรู้ความสามารถตามความชำนาญและสาขาอาชีพ และนำคนไปเข้าหลักสูตรฝึกอบรม ซึ่งควรที่จะมีทั้งออนไลน์และ onsite ตามความสามารถ รวมถึงต้องจัดคลาสนะคะ และก็วิธีการคัดเลือกผู้เข้าเรียนให้ทั่วถึงและยุติธรรมอีกด้วยนั่นเองค่ะ สองนะคะ ขอให้เตรียมเนื้อหาคอนเทนต์ที่จะใช้ในการ upskill reskill ให้ตรงกับความชำนาญและเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ First Impression ในการเรียนรู้ซึ่งมีความสำคัญมากและที่สำคัญวิธีการเรียนการสอนต้องเข้าใจง่ายและมีมาตรฐานที่ดีนะคะ และสามนะคะ นั่นก็คือการจัดอีเวนต์ต้องขอให้เป็นการต่อยอดจากที่ภาคอุตสาหกรรมทำอยู่แล้ว รัฐควรพิจารณาในการต่อยอดอีเวนต์ที่ทำแล้วจะช่วยขยายผลได้มากค่ะ ต่อยอดจากภาคอุตสาหกรรมให้เข้าถึงคนได้มากขึ้น และต้องให้แน่ใจว่าการต่อยอดนั้นเป็นประโยชน์มากขึ้น มีความคุ้มค่าในการลงทุนส่วนทางด้านของนายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้กล่าวว่าที่ประชุมได้เห็นชอบในหลักการการจัดประชุมนานาชาติด้านซอฟต์พาวเวอร์ตามที่ฝ่ายเลขานุการเสนอ และเห็นชอบกรอบวงเงินงบประมาณการจัดประชุม โดยมอบหมายให้สำนักงานงบประมาณและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อขอรับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายงบกลางต่อไป รวมทั้งเห็นชอบในหลักการข้อเสนอโครงการของอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์เป้าหมายทั้ง สิบเอ็ด สาขา ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พร้อมทั้งเห็นชอบกรอบวงเงินงบประมาณโครงการของอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์เป้าหมายทั้ง สิบเอ็ด สาขา ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยที่ประชุมนั้นได้มอบหมายให้สำนักงานงบประมาณและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อที่จะขอรับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายงบกลางต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีนั้นยังได้กำชับให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องพิจารณารายละเอียดของโครงการ ลดความซ้ำซ้อนการดำเนินงาน พร้อมกับได้เน้นย้ำในเรื่องของ การใช้จ่ายงบประมาณต้องถูกต้องตามระเบียบราชการตรงตามวัตถุประสงค์ให้คำนึงถึงความคุ้มค่าและประโยชน์ที่ได้รับเป็นสำคัญโดยให้เรียงลำดับความสำคัญของโครงการในการพิจารณางบประมาณพร้อมกันนี้นะคะได้ขอให้คณะกรรมการและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันขับเคลื่อนผลักดันนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมเกิดประโยชน์สูงสุดหากติดขัดปัญหาในส่วนใดขอให้รายงานมาให้ทราบเพื่อที่จะได้แก้ไขปัญหากันต่อไปช่วยให้เกิดผลสำเร็จตามระยะเวลาที่ได้กำหนดไว้นั่นเองค่ะ และสำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้ยกระดับท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะได้ดันนวดแผนไทยหรือว่าสมุนไพรไทยนะคะได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองค่ะทางด้านของนางสาวเกณิกาอุ่นจิตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้เปิดเผยว่ารัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั้นได้มีนโยบายการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างงานให้กับประชาชนรวมถึงการสนับสนุนการสร้างพลังสร้างสรรค์หรือว่าซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศที่จะเป็นการยกระดับความสามารถของคนไทยทางการอนุรักษ์ฟื้นฟูและพัฒนาต่อยอดศิลปะวัฒนธรรมส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรให้กับเกษตรกรเพื่อนำมาต่อยอดในการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจโดยกระทรวงสาธารณสุขได้ขับเคลื่อนการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ Wellness นวดไทยและสมุนไพรไทยค่ะเพื่อสนับสนุนนโยบายดังกล่าวของรัฐบาลโดยทางด้านของนางสาวเกณิกานะคะได้กล่าวต่ออีกว่ากระทรวงสาธารณสุขนั้นได้มีการจัดประชุมในการขับเคลื่อนการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ Wellness นวดไทยและสมุนไพรไทยนะคะโดยการประชุมดังกล่าวนั้นได้มีการนำเสนอร่างการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ Wellness และสมุนไพรไทยคู่มือยาสมุนไพรที่ผลิตในประเทศไทยการดำเนินงาน Wellness และ Healthy City กฎหมายที่เกี่ยวข้องตำรับยาสมุนไพรแห่งชาติ สามร้อยยี่สิบสี่ ตำรับสมุนไพรประจำจังหวัด Advanced Medical Product รวมทั้งมีการพิจารณารายการผลิตสมุนไพรในโรงงาน ดับเบิลยู เอช โอ จี เอ็ม พี ของกระทรวงสาธารณสุขให้สอดคล้องกับสมุนไพรประจำจังหวัด การผลิตผู้ประกอบอาชีพด้านการนวดไทย นอกจากนี้นะคะ แพทย์แผนไทยได้สนับสนุนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสุขภาพโดยเฉพาะอาชีพนวดแผนไทยที่ถือเป็นอัตลักษณ์ของไทยที่เป็นที่รู้จักของนานาชาตินะคะ ซึ่งต่างประเทศนั้นมีความต้องการแรงงานกลุ่มนี้เป็นจำนวนมาก และยังเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ รวมไปถึงอาหารไทย สมุนไพร การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ อีกทั้งยังเป็นการสร้างพลังสร้างสรรค์หรือว่าซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศอีกด้วยนั่นเองนะคะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ ทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ได้กล่าวว่าภาคตะวันออกเป็นแหล่งผลิตผลไม้ที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลไม้จากจังหวัดจันทบุรี ช่วยในการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ และสร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างมหาศาล ดังนั้นนะคะ ในเรื่องของคุณภาพของผลไม้ที่จะส่งไปขายยังต่างประเทศ ต้องควบคุมคุณภาพผลไม้ให้ตรงกับความต้องการของตลาด โดยเฉพาะการควบคุมคุณภาพผลผลิตทุเรียน ในโรงคัดบรรจุเพื่อการส่งออกได้สั่งในที่ประชุมฟุตบอร์ดนะคะ บูรณาการการทำงานร่วมกัน ทั้งกรมวิชาการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร กรมส่งเสริมสหกรณ์ และทูตเกษตรที่ประจำอยู่สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยตั้งเป้าส่งออกทุเรียนปีนี้ทะลุ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะโดยได้สั่งการให้กรมวิชาการเกษตร บริหารจัดการตรวจสอบคุณภาพและรับรองสุขอนามัยพืช ทุเรียนส่งออกไปจีนเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรผู้ประกอบการโรงคัดบรรจุผู้ส่งออก ส่วนลักลอบนำเข้าทุเรียนจากต่างประเทศเพื่อสวมสิทธิทุเรียนไทยส่งออกไปสาธารณรัฐประชาชนจีน มอบหมายหน่วยเฉพาะกิจพญานาคราช กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้ามากำกับดูแล หากพบการกระทำผิดและติดตามสถานการณ์การส่งออกรายวัน นอกจากนี้นะคะ ทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ได้กล่าวต่ออีกว่าได้สั่งการให้กรมชลประทาน บริหารจัดการแหล่งน้ำให้เพียงพอต่อการผลิตทุเรียนในพื้นที่ สาม จังหวัด นั่นก็คือจังหวัดจันทบุรี จังหวัดระยอง และจังหวัดตราด เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อการส่งออกทุเรียนไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีน นอกจากนี้ยังสั่งการให้กรมส่งเสริมการเกษตรทำโครงการลดต้นทุนปัจจัยการผลิตทางการเกษตร เช่น ปุ๋ย ยา และสารเคมีทางการเกษตรต่างๆโดยทางด้านของนายรพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์อธิบดีกรมวิชาการเกษตรนะคะ ได้กล่าวว่าสถานการณ์ส่งออกทุเรียนในปัจจุบันของการส่งออกทุเรียนภาคตะวันออก มีจำนวน ห้าพัน สี่ร้อยหกสิบสี่ ชิปเมนต์ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ดห้า ตัน มูลค่า แปดพันเก้าร้อยเจ็ด ล้านบาท ซึ่งทางด้านของกรมวิชาเกษตรนั้นมีการเตรียมความพร้อมตั้งแต่แปลงทุเรียน จี เอ พี ซึ่งภาคตะวันออกมีพื้นที่ให้ผลผลิต สี่แสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ โดยขึ้นทะเบียนกับสำนักงานศุลกากรของจีนจำนวน สามหมื่นแปดร้อยเก้า แปลง พื้นที่ สามแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ไร่ หรือคิดเป็น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ให้ผลผลิต และมีโรงคัดบรรจุ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด แห่ง โดยมอบหมายให้สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ หก จัดหน่วยบริการเคลื่อนที่สำหรับบริการขึ้นทะเบียน จี เอ พี ปัจจุบันนะคะได้ดำเนินการส่งออกใบรับรอง จี เอ พี สอง ภาษา ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษให้ทั้งหมด รวมถึงสร้างความเข้าใจกับเกษตรกรผู้ประกอบการและผู้ที่ส่งออก ขึ้นทะเบียน นักคัด นักตัดทุเรียน แยกกลุ่มโรงคัดบรรจุเป็นสีเขียว เหลืองแดง เพื่อยกระดับความสามารถของโรงคัดบรรจุ ประมาณการสิ้นสุดฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยคาดการณ์ว่าจะส่งออกได้ทั้งประเทศ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ชิปเมนต์ หนึ่งล้านสองหมื่นหกร้อยยี่สิบหกจุดแปดเก้า ตัน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบหกจุดสี่สอง หรือว่าประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท มากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละ เจ็ดจุดเก้า ตามลำดับ จี เอ พี ทุเรียนที่เพิ่มขึ้น จากยอดเดิมการส่งออกทั้งประเทศปี สองพันห้าร้อยสิบหก จำนวน ห้าหมื่นเจ็ดพัน ชิปเมนต์ ปริมาณ เก้าแสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตัน มูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่นสี่ร้อยหกสิบเก้าจุดสามสี่ ล้านบาทนั่นเองค่ะ และสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ ทางด้านของกรมการค้าภายในนะคะ ได้เปิดเผยว่าอากาศร้อนทำให้ผักนั้นขึ้นราคา พร้อมกับเชื่อมโยงสินค้าผักให้ผู้บริโภค โดยเฉพาะในพื้นที่ขาดแคลน เชื่อว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะ ก็จะดีขึ้นนั่นเองค่ะ โดยทางด้านของนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายในกล่าวว่า ปัญหาราคาสินค้ากลุ่มพืชผักที่ได้รับผลกระทบจากอากาศร้อน ทำให้ราคาสินค้าปรับเพิ่มขึ้นบ้าง เช่น คะน้า ผักชี ถั่วฝักยาวเป็นต้น ส่วนมะนาวราคายังคงทรงตัว ทั้งนี้นะคะ เป็นผลมาจากอากาศร้อนทำให้ผลผลิตนั้นเสียหาย และช่วงการขนส่งก็อาจจะทำให้ผลผลิตเสียหายบ้าง มีผลต่อราคาและสินค้าออกสู่ตลาดน้อยลง ประกอบกับช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะ เป็นช่วงวันหยุดยาว ทำให้แรงงาน การขนส่งหยุดไปบ้าง ทำให้สินค้าผักนั้นถูกส่งเข้าตลาดกลางและถึงมือผู้บริโภคน้อยลง เชื่อมั่นว่าภายในอีก หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะ ราคาผักต่างๆก็จะดีขึ้น เพราะว่ามีสินค้าที่จะเข้าสู่ตลาดมากมาย หากพื้นที่ไหนสินค้าขาดแคลนนะคะ กรมการค้าภายในพร้อมที่จะเชื่อมโยงแหล่งผลิตไปสู่มือผู้บริโภค และจะติดตามการผลิตและราคาสินค้าอย่างใกล้ชิด ซึ่งสำหรับราคาพืชผักเฉลี่ยราคาทั่วประเทศปัจจุบันพบว่าผักคะน้าราคาเฉลี่ย สี่สิบสองบาทสามสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาวราคาเฉลี่ย หกสิบแปดบาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปีราคาเฉลี่ย ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม กวางตุ้งราคาเฉลี่ย สามสิบบาทสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีนนะคะก็จะมีราคาเฉลี่ยที่ สามสิบสองบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ต้นหอมราคาเฉลี่ย เก้าสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ถือว่าแพงมากเลยทีเดียวค่ะ มาดูในส่วนของราคาผักชีนะคะ แพงเข้าไปอีกค่ะ นั่นก็คือราคาเฉลี่ยของผักชีนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ พริกขี้หนูจินดาราคาเฉลี่ย เจ็ดสิบเก้าบาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์ หนึ่งถึงสอง เฉลี่ยผลละ ห้าบาทสิบสองสตางค์นะคะ ทั้งนี้หากพบว่ามีการกักตุนหรือว่าจำหน่ายสินค้าในราคาที่แพงเกินสมควร จะมีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี หรือว่า ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ และกรณีที่ไม่ปิดป้ายราคาสินค้าแสดงจำหน่าย จะมีโทษสูงสุดปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะ หากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ สนใจรับฟังรายการเราย้อนหลัง รับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันกันธยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า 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 เจ็ด หรือ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สี่ ห้า แปด สี่
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน
กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตราพระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรารักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรารักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทย ให้ประชาชน